เดี๋ยวรอหลวงพ่อแป๊บหนึ่ง
ตระกูลธนพงศกร ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้คุณโยมคณิษฐาธนพงศกร พร้อมด้วย ลูกชาย
จิรสิทธิ์
จิรสิทธิ์ธนพงศกรและก็ลูกสาว
ทิติพร
ทิติพรธนพงศกรและก็ตัวเล็กอีก
สิรินทร
สิรินทรธนพงศกรก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมทั้งครอบครัวนะทั้งคุณโยมแม่คณิษฐาธนพงศกรขอมีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภาลาทุกทิพาราติการทุกเมื่อทุกท่านเถิดสาธุสาธุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามมณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวั
วัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต วันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวา
นานาสีเลียสเนียจัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุสาธุ เขียนหนังสือไปโดดยังเวลาจะ